เชแวบแฮปแฮปสวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี ด้วยนะ
ค่ะ
วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี ครับ
วันนี้เรามี Mercedes-Benz วี หก Sport Edition ค่ะ
สวยๆเลยเนาะ
ถูกต้อง
คันนี้เราแอบแวบเอามาให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับ หลังจากโชว์รูมเมื่อวานเนี่ยเราก็เอามาฝากกันนะครับ เดี๋ยวเราลงไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ เพื่อนๆ คันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวพิเศษนะนะครับ เป็น Mercedes-Benz นะครับ C สองสามศูนย์ นะ แล้วก็เป็น เอ เอ็ม จี ทั้งคัน แล้วก็เป็นตัว Sport Edition ด้วยภายในเป็น Super Black ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ หายากนะครับ ในไทยตอนนี้มีไม่กี่คันเองนะครับ ที่เป็นตัว Black Edition แบบนี้แล้วก็เป็นตัวศูนย์แท้ด้วยนะครับผมนี่ฮะรถสวยมากๆนะ แล้วก็เป็น เอ เอ็ม จี ทั้งคันด้วยนะครับ ภายในสวยจริงๆนะฮะ แล้วก็วอยฟ้าช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเดิมมากๆ สวยสะอาดนะครับ หายากครับ โอ้โหรถ มันจะสวยไปไหนคุณพี่นะฮะ แล้วดูนี่ซะก่อนเพื่อนๆจ๋า Sport Edition เห็นไหมว่าเป็นตัวพิเศษเลยนะครับ สวยจริงๆนะนะครับนะครับโลโก้นะครับ และกระจังหน้ายังใหม่เอี่ยมนะ และที่สำคัญเนี่ย ปัดน้ำฝนนะฉีดอะอัตโนมัติยังใช้ได้อยู่เลยนะทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวพี่พี่จะกดให้ดูนะครับพอลงภายในถือว่าสวยมากๆนะครับ ยางเป็นโอตานิด้วย สวยนะคันนี้บอกเลยว่า คุ้มจริง Sport Version เพื่อนๆในไทยเหลือไม่กี่คันจริงๆนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนเพื่อนๆรถบอกเลยว่าติดชึ่งนะครับแผงประตูสวยสะอาดนะครับ แล้วก็สวยฟ้าแล้วเป็น memory สามจุดด้วยนะครับ นี่ฮะ ภายในดำหายากจริงนะตัวนี้เพื่อนๆนะ เอาไปเร็วนิดนึงนะแผงประตูสวยสะอาดจริงๆนะครับ แล้วก็ภายในภายในเนี่ยบอกเลยว่า สวย ทุกกระเบียดนิ้วนะครับ แอร์แบ็กแปดใบนะเพื่อนๆ อันนี้หนึ่งใบนะครับ ประตูสองนะครับพวงมาลัยสามอันนี้สี่นะครับ แล้วก็ประตูหลังซ้ายขวาห้าหก แล้วก็เสาหลังนะครับ นี่ฮะ ครบอีกแปดใบนะครับ แล้วก็เป็นแอร์แยกด้วยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ แล้วพวงมาลัยเนี่ยนะฮะนะครับปรับขึ้นลงได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ขึ้นลงได้ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็มีเข้าออกได้ด้วยเห็นไหมครับฟึบฟึบเป็นทั้งหมดสี่ทิศทางนะ แล้วมีโซน่าด้วยนะครับ โซน่าคือนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ข้างหน้าอัจฉริยะนะครับ เวลามีรถมาใกล้ๆเราหรือยังไงเนี่ยก็สามารถได้ป้องกันได้นะครับ หัวเกียร์สวยสะอาดนะนะไปเดี๋ยวนิดนึงนะ รู้สึกร้อนแล้วนะ ซอกเสื้อมุมประตูเดิมนะ ท้ายก็สวยนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะ นี่ฮะ ม่านไฟฟ้าใช้ได้ด้วยนะ คุณบีกดม่านไฟฟ้าผมนิดนึงฮะ ม่านไฟฟ้าหลังใช้ได้นะ นี่คุณบีกดลงนิดนึงฮะ นี่อย่างเจ๋งเลยนะครับ นี่ปุ่มอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะคือสักครั้งหนึ่งฮะ นี่ครับม่านไฟฟ้ายังใช้ได้หมดเลยนะจ๊ะ ดูห้องท้ายดีกว่า คุณบีขอสดูท้ายนิดนึง นี่ฮะ ท้ายไม่ต้องมือจับเลยนะเดี๋ยวขออีกทีได้ไหมมองไม่ทัน ดูข้างประตูใช่ไหมคุณบี
ใช่แล้วกดปุ่มเดียวเปิดเลย
ระบบสัมผัสชุบโอ้โหจับไว้ก่อน ไม่งั้นปลิวไปนะเนี่ย ท้ายบอกว่าสวยสะอาดมากนะเรายังไม่ได้ล้างเลยนะ คุณบีดูยางอะไหล่ซะก่อน
โอ้โห ครบทุกอย่าง
นี่ไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดเลยนะดอกนี่ลงพื้นบ้างหรือเปล่านี่สดจัดเลยนะเพื่อนๆนะ
อุปกรณ์ช่วยเหลือพร้อม
มาแบบ สดจัดมากๆใหม่ๆเลยนะครับขอดูฝากระโปรงเลยแล้วกันครับนี่ฮะ เอ เอ็ม จี เพื่อนๆ บอกเลยว่าสวยจริงๆเลยนะจ๊ะ เอาเปิดฝาโปรงให้ผมหน่อย ชวบ นี่ขอ
ชื่อ
รบกวน นะครับช่วยงานนิดหนึ่งนะ
โอ้โห รถสวยขนาดนี้
นี่ฮะ ห้องเครื่องนี่สวยมากนะนี่ฮะ บอกเลยว่า วี หก นี่หายากมากๆนะครับเครื่องดูเพื่อน แล้วเครื่องเดินนิ่งมากฝากระโปรงทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ นี่ฮะ เอ บี เอส ครับซุ้มโช้คนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานยังไง แบบนั้นเลยนะจ๊ะสักหนึ่งรอบดีกว่าปะคุณบี นี่ <laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์นิดนึงปัดน้ำฝนใช้ได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวคอยดูนะ นี่ <laughs> อีกข้างหนึ่ง อย่างเฟี้ยวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดู การขับขี่สักนิดหนึ่งนะฮะอุ้ยลืมปรับให้ดูนะว่า Memory สามจุดแล้วก็เบาะไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างแต่ไม่เป็นไร
พวงมาลัยด้วยนะ
ถือว่าได้อยู่ พวงมาลัยปรับได้เมื่อกี้ลองปรับให้ลูกค้าดูแล้วนะครับอ่ะขอดูการขับขี่หน่อยนะครับ ว่า feel จะเป็นไงบ้างแต่คันนี้บอกเลยว่านิ่มนวลมากผมขับมาแล้วนะครับฟิล์มเนี่ยเป็นญี่ปุ่นด้วยเห็นไหมฮะภาษาญี่ปุ่นอยู่เลยเพื่อนๆ เนี่ยฮะสองพันรอบปุ๊บก็ล็อก อัตโนมัติ นะครับผม อ่ะคาดเข็มขัดนิรภัยซะหน่อยนะครับ แม่วันนี้สวยนะเนี่ย
ต้องขอยืมคำเมษามาใช้หน่อย
ทำไมครับ
แค่มองทะลุกระจกก็ว้าวแล้ว
อ๋อ วันนี้เรามีเบนซ์สมาร์ทด้วยนะครับเบนซ์สองประตูเล็กๆนะครับเดี๋ยวให้พี่บีรีวิวให้ดูนะครับขับดีนะครับเนี่ย
มากแล้วมันพุ่งด้วยนะมันเป็นสปอร์ตอ่ะมันแบบ
คือเครื่อง วี หก อะครับเพื่อนๆ
feel อืม feel มันไม่ใช่เป็นอืดๆด้วยนะ
ถูกต้องฮะ เนี่ยฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนเลนกลางนิดนึงนะฮะเดี๋ยวลองปล่อยมือนิดนึงเดี๋ยวดู center ซะหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองปล่อยมือดูนะฮะ โอเคก็ถือว่าเรียบร้อยนะที่ดังไม่ใช่อะไรจ๊ะ ดัง safety belt ของผมเอง <laughs> ไม่ได้คาดนะอ่ะโอเคนะเป็น หนึ่งรอบที่ถือว่าถูกใจเพื่อนๆนะครับ วงเวียนก็ถือว่าได้ขอสักรอบเลยไหมหมุนเลยอีกสักรอบหนึ่งดูซิว่ารอบดึงเป็นยังไง
นี่ค่ะไม่มีเสียงเลยค่ะ
ไม่มีอ๋อไม่มีอะใจเย็นครับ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 ผม ถึงแล้วครับถึงแล้วครับใจเย็นครับโอ้โหหน้ามืดเลย อาทิตย์ซ้ายเลยฮะจอดตรงนี้เลย อือหือ รถสวยนะ นี่เหยียบเบรกเข้าเกียร์เนี่ยรอบก็ไม่ฉุดนะ อุปกรณ์ดิจิตอลต่างๆนานาเนี่ยถือว่าใช้งานได้หมดเลยนะ แอร์เป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับอุณหภูมิไม่ต้องแย่งกันนะ หน้าจอก็เป็น แอล อี ดี ด้วย เอ บี เอส Airbag นะครับ เฮ้ยลืมบอกไปมี book service เอาไว้เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ วันนี้ก็ นะ ขอเป็นสักเท่านี้ อีกเดี๋ยวอีกสักนิดนึงคุณบีขอดูหัวหมอนหน่อย เนี่ยมันปรับได้นะเพื่อนๆนะ ปกติตัวนี้จะใช้ไม่ค่อยได้กันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ขึ้น อ่าโอเค พอละฮะ สนุกอย่างไรฮะ พอละฮะ ฝั่งนี้ก็ใช้ได้นะเพื่อนๆนะ เห็นบอกไม่รู้นี่นะฮะ อ่าไม่เป็นไรฮะ เอาลงมาก่อน ให้แนบเลยนะครับ ให้ standard เข้าไว้ก่อนนะครับบ้านไฟฟ้าก็ใช้ได้นะ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ไฟเก่งนะครับ ก็คือไฟสองแผนที่ก็ยังใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีไฟด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็นี่ฮะใช้งานได้เห็นไหมครับ
นี่ตัวนี้ยังติดอยู่เลย
นะครับ บังแดดนะเพื่อนๆ ตัวปิดเปิดตัวนี้ส่วนใหญ่ชอบหักกันนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยติด แต่ตัวนี้ใช้ได้นะเปิดทีเนี่ย
นี่ค่ะ
แม่ยังแหลกนี่ครับ โซน่านะยังใช้ได้นะเพื่อนๆนะ นี่ครับ เข้าศูนย์เบนซ์ตลอดนะคันนี้นะเพื่อนๆนะไมล์แท้ด้วยหัวกงหัวเกียร์สะอาดสะอ้านนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวให้พี่บีเนี่ยขับ ยนต์โฉมแบบเต็มคันอีกสักรอบหนึ่งไปกลับแล้วกันนะ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งราคากัน มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะเพื่อนๆ Mercedes-Benz นะ นี่ฮะ Sport Version เห็นไหมจ๊ะ สวยๆเลยนะ ปี สองพันเจ็ด ออโต้ รถเดิมๆเลยนะครับ ซี สองสามศูนย์ นะครับ สองจุดห้า นะครับ เครื่อง วี หก ด้วย หายากครับ บอกเลยว่าในไทยตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วฮะ ที่เป็นรถแท้ศูนย์นะ คันนี้ก็เป็นหนึ่งในของที่น่าเก็บน่าสะสมนะเพื่อนๆนะ เนี่ยฮะ สวยงาม โอเค เป็นหนึ่งรอบที่น่าจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆท่านนะ สวยจริงๆนะฮะ คันนี้นะครับ จะราคาสักเท่าไหร่ดีคุณบี
คันนี้นะคะ รถสวยๆ รับไปที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ตุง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 หายากนะ rare item เอามาฝากกันเพื่อนๆนะครับ อย่าพลาดเลยนะจ้าคันนี้นะครับจะต่อยปีหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ